วันนี้ค่ะเรามาทายนิสัยจากรสไอศครีมที่ชอบกันดีกว่าค่ะ ซึ่งรสไอศครีมที่เราชอบทานสามารถบอกนิสัยได้เกือบทุกอย่างเลย และถ้าเราอยากรู้ว่าคนข้างๆคุณมีนิสัยเป็นยังไง ให้ลองสังเกตจากพฤติกรรมการเลือกทานไอศครีมรสชาติต่างๆนี่แหละค่ะ รสแรกค่ะนั่นก็คือช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ คนที่ชอบทานไอศครีมรสนี้เป็นคนขี้เหงา จิตใจไม่ค่อยเข้มแข็งค่ะ อ่อนไหวง่าย ชอบเก็บเรื่องอดีตมาคิดอยู่เสมอๆ เคร่งครัดและยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ มาใช้ในชีวิตประจำวัน จนบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเองไม่มีความสุขเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ช็อกโกแลตชิพค่ะคนที่ชอบทานไอศครีมรสนี้ค่ะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เอาตัวรอดยามคับขันได้เก่งมาก แก้ไขเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้เก่งด้วยค่ะ แล้วก็มองโลกในแง่ดี มักตั้งความหวังเป้าหมายในชีวิตไว้สูงมาก มาต่อกันที่กาแฟค่ะ คนที่ชอบทานไอศครีมรสนี้ มีลักษณะเด่นก็คือชอบเป็นผู้นำค่ะ ชอบการแข่งขัน ตั้งใจทำงานด้วยความจริงจัง เน้นผลงานต้องดีเลิศกว่าคนอื่น ยิ่งได้รับความรับผิดชอบมากเท่าไหร่ยิ่งพอใจค่ะ คนประเภทนี้บ้างานน่าดูเลย ส่วนเรื่องความรักก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่าที่ควรค่ะ มาต่อกันที่รสวานิลาบ้างค่ะ คนที่ชอบทานไอศครีมรสนี้เป็นคนที่มีนิสัยสนุกสนานร่าเริง รักศักดิ์ศรีในตัวเองสูงค่ะ เป็นที่รักใคร่ของทุกๆคน ผูกมิตรกับคนอื่นได้ดี ชอบใช้ความเรียบง่าย ไม่ต้องมีพิธีรีตรองมากค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ คนที่ชอบทานไอศครีมรสนี้ค่ะ เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สูง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มอบความอบอุ่นและความรักให้กับคนใกล้ตัวได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่ทำตัวง่ายๆ ประเภทติดดิน คบกับคนอื่นได้ง่าย แม้จะเป็นคนแปลกหน้าก็ตาม มองโลกมองคนอื่นในแง่ดีอยู่เสมอเลยค่ะ สุดท้ายค่ะ ใครที่ชอบทานไอศครีมรสผสม คนที่ชอบทานรสนี้ค่ะ เป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสามารถเข้ากับคนอื่นได้เป็นอย่างดี มีความยืดหยุ่นในตัวสูง ชอบทำอะไรๆที่หลากหลายไม่จำเจ มักชอบการประนีประนอมค่ะ ไม่ชอบการตัดสินด้วยกำลัง ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ลองสังเกตพฤติกรรมคนข้างๆดูสิคะว่าเขาชอบทานไอศกรีมรสไหนจะได้ตามใจเขาถูกไงคะ